คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับวายมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการสปอยมังงะอนิเมะหรือใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับวายหากใครไม่ชอบหรือไม่สามารถรับชมได้หรือรู้สึกไม่สบายใจ ในเนื้อหาประมาณนี้ ก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ
ติดใจพี่ชาย อี พี ที่สาม หลังจากที่น้องนะคะเข้าไปแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศในการแต่งหญิงนะคะ ชื่อเสียงของน้องก็ดังกระฉ่อนไปทั่วเลยค่ะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ชายที่แต่งหญิงได้น่ารักมากเหมือนผู้หญิงมากๆ พอใครเจอนะคะก็จะชมน้องว่าอุ๊ยคนนั้นไงอุ๊ยตัวจริงน่ารักมาก ซึ่งน้องก็ดีใจนะคะ แต่อยู่ๆก็คิดถึงพี่ชายขึ้นมาว่าเออฉันอยากให้พี่ชายชมบ้างจัง แล้วก็เกิดสับสนในตัวเองนะคะ แล้วอยู่ๆเหมือนจะเป็นช่วงแบบ หึงว่าอุ๊ยพี่ชายก็หล่อนะ บางทีอาจจะไปเดทกับผู้หญิงคนอื่นก็ได้ เลยแบบอุ๊ยไม่ได้แล้ว เราต้องคุยกับพี่ชายให้รู้เรื่อง แล้วหลังจากนั้นนะคะ น้องก็นัดกับพี่ชายว่าเออพี่ชายเราอยากจะเจอกันหน่อย อยากจะคุยกัน ซึ่งพี่ชายก็บอกว่าอ่าได้เลยพี่ว่างอยู่พอดี แล้วก็ทั้งสองนะคะ ก็นัดมาเจอกัน น้องก็แต่งตัวเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือน้องจะแต่งหญิงไปหาพี่ประจำ แล้วคือพอพี่ชายเจอนะคะ ก็จะแบบอุ๊ยน้องน่ารักจังเหมือนทุกทีนั่นแหละ แล้วทั้งสองนะคะ ก็เข้าไปในห้องตามเดิมค่ะ ก็คือโรงแรมนะคะที่นัดกันไว้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้คุยกันนิดหน่อย คือพี่ชายถอดเสื้อแล้วล่ะ เออ หลังจากนั้นนะคะ ก็คุยกันนิดหน่อยว่า เออ พี่ชาย พี่ชอบผมจริงๆหรอ ผมเป็นผู้ชายนะ คือเหมือนน้องจะสับสน พี่ชายก็เหมือนจะเข้าใจนะคะ เลยแบบจู่โจมเลยค่ะ แล้วบอกว่า เพศน่ะมันไม่เป็นที่กีดกั้นหรอก พี่อะรักน้องอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็สี่คูณร้อยค่ะ สี่คูณร้อยยาวๆเลย ระหว่างนั้นก็ทั้งสองนะคะ ก็จะแบบพูดคุยหวานแหววด้วยอ่า ท่าทางประหลาดๆนิดหน่อยนะคะ แล้วทั้งสองนะคะ หลังจากที่เสร็จกิจแล้วก็ แยกย้ายนะคะ แต่แยกย้ายแบบคู่ๆค่ะ ซึ่งพี่ชายนะคะก็ให้คำสัญญาเลยว่าเดี๋ยวพี่นะจะหาเสื้อผ้าสวยๆน่ารักให้น้องใส่ ซึ่งน้องนะคะก็คือแบบตื่นเต้นมาก แล้วน้องนะคะคือแบบรู้ตัวแล้วว่าเออถ้าอยู่กับพี่ชายเนี่ยเราคือผู้หญิงคนหนึ่ง พี่ชายเนี่ยทำเหมือนเรานะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลย แล้วก็จบไปแล้วนะคะใน เรื่องแรกที่เรามาสปอยกัน นั่นก็คือติดใจพี่ชายนะคะ เรื่องนี้จะทุลักทุเลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กแว้นหน้าบ้านเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็เสียงโทรศัพท์นะคะ เราไม่ได้ปิดข้อความไว้เผื่ออาจารย์นะคะจะส่งลิงก์ในการไลฟ์มาให้นะคะ เพราะว่าเราจะคุยกันด้วยโปรแกรม Google Meet หรือ Google อะไรสักอย่างนี้ คลิปต่อไปรับรองเลยนะคะว่าแซ่บแน่นอนเนื้อหานี่แซ่บแน่นอนนะคะ ไม่ว่าอะไรที่สนุกสนุกนะคะ เราจะหยิบยกมาแน่นอน เพราะต้นคลิปเราเตือนแล้วนะคะว่าบางทีมันอาจจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับผลงานที่มีลิขสิทธิ์ หรือมีผลงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่กำลังดูอนิเมะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะเสียอารมณ์ในการดูอนิเมะที่กำลังดูนะคะ ขอเตือนนะคะในแต่ละคลิปกรุณาอย่าเพิ่งดูนะคะ ขอให้คุณนะคะดูอนิเมะเรื่องนั้นให้จบก่อน อ่านนิยายเรื่องนั้นให้จบก่อน ดูการ์ตูนเรื่องนั้นให้จบก่อน หรืออ่านการ์ตูนเรื่องนั้นให้จบก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้คุณรู้สึก fail ไปได้นิดหน่อย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจหนึ่ง Subscribe คือหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ช่องเล็กๆของเรานะคะมันเติบโตขึ้นมาได้อีกหนึ่งก้าวนะคะ ขอฝากช่อง Story of y v สอง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ บ๊ายบาย